แล้วก็ถึงรายการ Mystery Box Monster Clan โอเย่สวัสดีครับผมป้อมนะครับมา Escape นะครับผม สำหรับคนที่ซื้อกล่องนะ ย้ำเตือนก่อนนะครับผม ในทุกคลิปที่ผมจะทำ Mystery Box กล่องเนี่ยผมจะย้ำเตือนทุกคนเสมอว่า กล่องเนี่ย ถ้ามันยังเป็นกล่องอยู่ ราคามันอัพได้เป็น25 40 50ได้แล้วแต่คุณ หรือจะเป็น200 300แล้วแต่คุณอันนี้ไม่ผิดแต่เมื่อมันเปิดออกมาแล้ว คุณต้องเช็คเสมอว่ากล่องนั้นมันมี กี่กล่อง มัน serial content กี่อัน ซึ่ง ถ้าคุณเปิดมา แล้วได้ N นะครับผม แล้วจำนวนของมันกับ รายละเอียดของมันเนี่ย รายละเอียดของมันเนี่ย เป็นลักษณะที่เอาไปขายในเกมไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นว่า คุณจะเสียรายได้ไปเปล่าๆถ้าเปิดกล่อง ถ้าคุณไม่ชอบกล่อง เปิดผ่านคลิปนี้ไปเลยครับผมแต่อย่างน้อยที่สุดก็คือกล่องทุกใบที่เปิดมา ถ้าคุณไม่รู้ถึงลักษณะการทำงานของมันอย่าคิดเล่นเด็ดขาดนะครับผม ตัวกล่องนี้ เปิดตลาดsecondary market ในอีก3ชั่วโมงอย่างหลังจากเซลล์เสร็จนะครับผม แล้วก็ซื้อได้มากสุดคือ10กล่องนะ สำหรับใครที่ จะขาย NFT Monster ตัวนี้นะครับขายได้ที่ตัว Monster Marketplace ที่จะเกิดขึ้นในวันที่11 ธันวาคมนี้นะครับ เดี๋ยวนะ แล้วก็ NFT เนี่ยมันสามารถปล่อยเช่าได้นะครับ ต้องดูนะว่าตัวไหนที่คุณสามารถที่จะใช้ได้จริง คือมันจะมีไอตัวที่เป็น monster เนี่ย มันปล่อยเช่าได้ แต่ไอตัวที่เป็น potion เนี่ย ดูจากลักษณะของการเล่นเนี่ยไอ potion น่าจะ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรขนาดนั้น สำหรับผมที่ผมมองนะเพราะว่า เหมือนมันต้องใช้ monster เล่นน่ะเพราะมันคือ monster clan นะครับผม ถ้าไอขวด potion เนี่ย มันเป็นลักษณะของแบบในการทำงานในเกมคงไม่ใช่แน่นอนนะครับผม มาย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าคุณจะเล่นกล่อง Mystery Box อย่างแรกก็คือว่าคุณอย่ากู้เงินมาเล่นนะอันที่สองก็คือว่าถ้าคุณซื้อมาปุ๊บแล้วคุณยังไม่รีบเปิดคุณสามารถปล่อยขายได้ ในอัตราราคาที่มากขึ้นนะครับผม แต่แน่นอนที่สุดว่ามันอยู่ที่ความเสี่ยงของคุณนั่นแหละว่าคุณอยากจะเปิดอาจจะได้ 40 0.47% ก็ได้อาจจะได้ วาสุกิดากอนหรือไม่ก็กรัมปี้ Engineer อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ซึ่งเมื่อได้ monster มาปุ๊บ monster SSR มาปุ๊บเนี่ยมันสามารถเอามาเล่นได้ในนี้แล้วก็เอามา stake ได้นะครับผมใน NFT stake นะซึ่งมันอีกประมาณ28วัน แล้วก็สามารถ มา stake ไอตัวเหรียญมอนได้นะครับเหรียญมอนตอนนี้ 0.9 นะราวๆเท่าไหร่นะ20อ่ะ ขออนุญาตขอดูกัน เรา30 บาทนะครับผมก็ลองมาดูได้ผมแนะนำทุกครั้งนะ ย้ำเตือนทุกครั้งนะครับผมว่าอย่ากู้เงินมาเล่นเกมเด็ดขาดนี่ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ เงินค่าขนมเนี่ยสำหรับบางคนที่เอามาเล่น พี่ไม่ว่าน้องนะที่น้องจะเอา เงินค่าขนมมาเล่นแต่ เราต้องศึกษามันดีๆว่ามันเอามาทำอะไรได้บ้างในอนาคตนะครับผมสำหรับตัวนี้มันเอามาทำอะไรได้บ้างได้บอกไปแล้วนะครับสรุปก็คือถ้าคุณจะขายนะ NFT Monster Can ได้ก็ขายใน Marketplace ที่บอกไว้นะครับผมสามารถ stake ได้นะครับเพื่อจะได้เหรียญIS Mon นะครับ มอนนะ แล้วก็เล่น NFT Monster Can ได้นะครับผมชนะก็จะได้เงินนะครับผมประมาณนั้นนะโดยรายละเอียดนะครับ โดย mechanic ของเกมเนี่ยดูจากรูปแบบแล้วเนี่ย คือ partner ดูเยอะมากนะ partner investor ดูเยอะมาก แล้วก็ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับแบบคนที่อยากจะเข้ามาเล่นนะ เพราะตอนนี้แบบมี monster มี cave basic cave ต้อง connect wallet เดี๋ยวนะ connect ก่อน connect มาดูหน่อยเดี๋ยว หน้าเว็บยังดูแบบช้าๆอยู่นะครับผม สำหรับใครที่จะเข้ามาเล่นนะ มี feed ด้วยนี่หว่ามีอาหารโดยที่ต้องแบบอาจจะต้องใช้นะครับผมในการเลี้ยงดู monster นะ แต่ขออ่านก่อนนะ อ๋อ อัปเกรดเนี่ยไว้สำหรับอัปเกรด monster ครับในตัว potion เอาไว้ อ๋อสร้างเด็กนั่นเองนะครับ coin box เอาไว้ทำอะไร สำหรับเปิด เหรียญนั่นเองนะครับผมไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น อันนี้ Big Pot เอาไว้ทำอะไร Generate Monster Potion เอาไว้สร้าง Potion นะครับผม อันนี้ดูแบบเร็วๆนะอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับขออภัยด้วยนะ สิ่งสำคัญที่สุดของเกมนี้ก็น่าจะเป็น Monster แหละผมว่านะ โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ทุกครั้งอย่าลืม disconnect นะครับผม โดยทั่วไปสำหรับใครที่แบบอยากเล่นนะครับผมใจร้อนอยากเล่นนะหรือแบบว่าฉันอยากเล่นฉันอยากเล่น ยังไงฉันก็อยากเล่น นะครับก็ลองศึกษาดูก่อนนะครับไม่เอาแบบกู้เงินมาเล่นนอกระบบไม่เอานะ ไม่เอาพี่ไม่สนับสนุนอย่างรุนแรงนะครับผม ในอีกจะเกิดขึ้นอีก3วันนะครับผมกับอีก22ชั่วโมงนะก็จากนี้ไปอีกประมาณ6วันที่6ไม่ใช่ดิวันที่7นะครับผม วันที่7โดยประมาณนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมลองเข้ามาดูได้ศึกษาดูก่อนได้นะครับผมแต่เน้นย้ำนะครับผมสงสัยต้องทำแบบคำเตือนไว้ในทุกคลิปที่ทำ Mystery Box แล้วว่าอย่าใช้เงินเก็บของคุณมาเล่นนะครับผมอย่าใช้เงินกู้มาเล่นนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า เราจะลงทุนอะไรก็ตามเราต้องมีความรู้ในการลงทุนนะอย่างเช่นว่าเราซื้อมาเราไม่รีบเปิดอย่างเงี้ยเราก็เอาไปขายเป็นกล่องก็ได้นะครับผมมันก็ได้ราคาก็ไม่ตกนะ แต่ถ้าเราเปิดไปแล้วเราได้ N อย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่ราคาตกนะครับผมแต่ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่า ไอ้ตัว2อันนี้เนี่ย ต้องดูราคาก่อนว่าราคาที่เกิดขึ้นมันเท่าไหร่นะครับผมซึ่งผมมองว่า ราคาที่เกิดขึ้น ในตัวเซตเนี่ย เดี๋ยว รูปภาพมันยังไม่มานะครับผมมองว่าเราต้องรอแบบรูปภาพมันมาหน่อยนะถึงจะแบบ ทำอะไรได้มากขึ้นกว่านี้นะ อันนี้เอา monster ราคาไม่บอกเลยเว้ย ต้องรออย่างเดียวนะ ก็ใครที่แบบจะเปิดกล่องหรืออะไรก็ตามนะ อย่างน้อยที่สุดก็คือแบบตั้งสติก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งแบบเร่งรีบรีบร้อนตัวเองจนเกินไปจนกลายเป็นว่า พลาดโอกาสนะครับผมแล้วก็หรือเร่งรีบรีบร้อนจนเกินไปจนแบบ ไม่ระวังตัวเองนะตัวเกมนี้ เวลานี้ผ่าน Audit Hacken นะครับผม ซึ่งก็ มีคน address มีอยู่แค่ 8,200 นะแล้วก็ 80% อยู่ที่ Region Network นะครับผมก็เอาไว้รอแบบ กระจายไปที่ Exchange หลักนะ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครสนใจนะก็มาดูได้นะครับผม แล้วก็เน้นย้ำผมเน้นย้ำตลอดอะว่าเน้นย้ำจนคุณอาจจะรู้สึกเบื่อผมเลยอะ ว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือ คุณเวลาคุณเข้าไปเล่นอะไรก็ตามคุณจะเข้าไปดูอะไรก็ตามคุณจะเข้าไปจัดการอะไรก็ตามเล่นได้ในโทรศัพท์มือถือกับ Windows นะครับผม โอ้ยเขาคันตาคุณต้องเข้าใจลักษณะของการเล่นเกมมันก่อนแล้วก็อย่างเกมอย่างนี้เนี่ยรายละเอียดของเกมมันยังไม่ออกมามันยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นเราซื้อไปมีความเสี่ยงไหมมีความเสี่ยงนะครับผมแต่ถ้าความเสี่ยงนั้นคุณรับได้20 BUSD นะคุณก็ลองดูนะครับผมไม่เสียหายอยู่แล้วนะ แต่ถ้าคุณรับไม่ได้คุณอย่าเล่นมันเด็ดขาดนะครับผมเพราะอย่างน้อยที่สุดก็คือคุณจะได้ รู้สึกว่าเข้าใจกับระบบของมันแล้วก็อย่างน้อยที่สุดก็คือไม่ได้ตกเป็นทาสการตลาดจนมากจนเกินไป ที่ผมนำเสนอ Mystery Box เนี่ยอย่างหนึ่งก็คือมันมีโอกาสที่คนไทยได้ซึ่งอย่างไอตัวที่มันหมดเร็วๆเนี่ย แบบปื๊ดปื๊ดหมดปื๊ดปื๊ดหมดอย่างเงี้ย บางทีผมก็รู้สึกเซ็งนะเวลาแบบเข้าซื้อไม่ทันเนี่ย แต่ผมเน้นตลอดนะครับผมว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่จะได้ แรนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมรักทุกคนนะ ขอให้ทุกคนรวยไปด้วยกัน